อิมังสัจจวาจังอธิฐามิ ทุติยัมปิอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ ตติยัมปิอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะ ชยสิทธิสหายะ โอมพระอิศวรพระนารายณ์พระการเจ้าพระอาทิตย์เจ้าพระเสาร์พระอังคารผู้จะผลาญศัตรูทั้งหลายหญิงชายผู้ร้ายกำลาบด้วยอำนาจพระมนต์โอมพระการเทวะจึงให้กูกำลาบศัตรูมิทนทาน ด้วยศาสตราพระมนต์โอมบรรลัยละงอบมหาบรรลัยละงอบ ให้เป็นบ้าข้างใครร้องให้เรียกผีเป็นกุลีกุลำ ลำสับลำสนให้ร้อนให้ลนให้หนาวไปทั่วทั้งตัว คุกให้คุกหัวคลุกข้างคลุกคลางทอดเนื้อทิ้งตัวละงกละงัน มึงนอนกบฟันทอดทิ้งตัวตายตะเกียกตะกายเข้าน้ำเข้าไฟสังเซเล่ไปทุกแห่งทุกหน มึงต้องด้วยศาสตรามนโอมพระการจักรวาลมหาเหเห พุทธังสตูชิบหายธัมมังสตูละลายสังฆังสตูจิตตังมรณังพระเวมะสตูศูนย์อุสตูศูนย์อะสตูศูนย์ชิบหายตายเปล่าณชิบหายโมตายโหงพุทธใส่โลงตายโหงบรรลัย ทายับไปยะมรณังสตูปาปังมรณังพระเว ตัวข้าลูกพระพุทธองค์ครูศิษย์ครูธงองอาจไม่ประมาทครูพบรอยก้มดูเจอครูกราบไหว้ พุทธังสรณังสะท้อนกลับธัมมังสรณังสะท้อนกลับสังฆังสรณังสะท้อนกลับสะท้อนกับปังกะโรมิพุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณังกันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติฉามิเมสัมมุขขาสัพพาหรติเตสัมมุขขาอิอะระนังอะระหังกุศลาธัมมาสัมพุทโธทุสะนะโสนะโมพุทธายะ ปิตุปิตังปิทวารังอุตรังปิตุอะระหังสัมมานิอิติอะระหังนิวิเวสัพเพเทวาปิสาเจวะอารวะกาทโยปิจะคักขังตาระปัตตังทิสวาสัพเพยักขาปรายันติ สัพเพปีศาจปรายันติ เนหะ นะไม่รู้โมไม่เห็นผู้ใดลำเค็ญวินาศสันติ พระพุทธรุ่งเรืองพระเพิงสุขใสผู้ใดคิดร้ายให้โทษพระเจ้าอย่าโปรดลงโทษให้มันตายก่อนนะมะอาอุ พระเพชรตังคงคงพระอินทร์อยู่ตาซ้ายพระนารายณ์อยู่ตาขวาพระพรหมอยู่ข้างหน้าพระการอยู่ข้างหลัง อิสวาสุอรหังอยู่ทั่วสัพพพางกาย ถ้าไอ้ศัตรูมันมาอิจฉาริษยาพยาบาท ปองร้ายข้าพเจ้าขอให้พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์ พระการผู้ศักดิ์สิทธิ์จงไปสังหารผลาญชีวิตมัน พุทธังสัพพังสตูมรณังธัมมังสัพพังมรสตูมรณัง สังฆังสัพพังสตูมรณัง มึงจงตายภายในสามวันเจ็ดวันเดี๋ยวนี้เถิด นะมะนะอะนอกอนอกะ นออนออะนะอะกะอัง อุมิอะมิมะหิสุตัง สะทะสุอะระหังนะโมพุทธายะ สัพเพเทวาปิสาเจวะ อารวะกกาทะโย ปิจะขตังกาละปตังทิสวา สัพเพยักขาปรายันติ พุทธังให้ศัตรูบรรลัยกิจจัก ธัมมังให้ศัตรูบรรลัยกิจจัก สังฆังให้ศัตรูบรรลัยกิจจัก โอมมาจ่อท่อละลาย โอมมาจ่อท่อชิบหาย กะสะเจียเนียนะระท่อโมระท่อ พุทธชิบหายทาบรรลัยยะตัวยะชะกัน ขอให้ศัตรูวินาศสันติ